อากาศร้อนแค่ไหนนะคะ แฟนๆ ไม่มีร้อนตามแน่นอนค่ะ เพราะว่าสนุกสุดๆนะคะ งานนี้เจ้าของวลีเด็ดงงเดงงเดมาเองเลยค่ะ จัดเต็มนะคะ หนึ่งชั่วโมงกับคอนเสิร์ตสุดมันใส่กันแบบไม่ยั้งเลยค่ะ มุกก็เยอะแว่นก็ใหญ่อย่างนี้นะคะ เห็นทีค่ะงานนี้จะได้ใจแฟนๆ ไปอีกนาน ก็คือเขาเรียกว่าตอนนี้ดังมากหยุดฉุดไม่อยู่เลย ดิฉันถามคนจัดงานก็บอกใครๆก็อยากได้ตัวคุณเป๊กทั้งนั้นแหละค่ะตอนเนี้ยนะคะนี่แหละค่ะสลัดคราบหน้ากากจิงโจ้แล้วก็โชว์ความเป็นตัวเองเต็มที่ค่ะคุณเป๊กผลิตโชคกลับมาแจ้งเกิดในฐานะนักร้องเสียงดีที่มีเอกลักษณ์อีกครั้งหนึ่งคิวงานตอนนี้ใครอยากเจอหน้านะคะคิวยาวไปถึงสิงหาคมนู่นละค่ะ
จิงโจ้เขาก็ร้องเพลงให้ทุกคนฟังแบบว่า เอ่อไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใครในนั้นนะครับ มันก็เลยแบบเป็นการ ลดอคติทุกอย่างนะครับ ก็เป็นการเหมือนให้คนเนี่ยได้ เอ่อฟังกันฟังเพลงจริงๆอะไรครับแบบลบทุกอย่างออกไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ จิงโจ้ก็ เหมือนกับว่าได้ทำเต็มที่อะไรครับบนเวทีก็มันก็ออกมาดีแล้วก็ทุกคนก็เลย ชื่นชอบ ตอนนี้นะครับก็คิวงานก็แน่นเหมือนกันครับ แบบอาจจะต้องมีการปรับตัวนิดนึงครับ เพราะว่า แต่ก่อนไม่ได้ทำงานหนักขนาดนี้อะไรครับ อันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากหัวหินร้องที่นี่เสร็จ ก็เดี๋ยวจะต้องไปร้องที่สยาม แล้วก็จะกลับไปที่ต่างจังหวัดอีกครับ
หลังจากที่ได้ดู The Masked Singer แล้วก็รู้สึกหลงรักค่ะ เขาเป็นคนที่น่ารักมากจริง ๆ แล้วก็แคร์แฟนคลับทุกคนด้วย หนูว่าเขาเป็นคนเสียงละมุนนะ เขาเป็นคนเสียงละมุนมากๆเลยค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าดึงดูดให้เราฟังค่ะ เสียงเขามีเสน่ห์ค่ะ ตอนนี้ก็ตามเขาอยู่สามแอปค่ะ <laughs> ก็คือ Facebook ไอ จี แล้วก็ Twitter ค่ะ
<laughs>
<laughs>
นะคะช่วงนี้ขึ้นเวทีไหนก็เอาเพลงที่ร้องประกวดแล้วค่ะที่หลายคนจำได้นะคะเอาใจแฟนๆค่ะเสร็จแล้วก็พ่วงด้วยเพลงตัวเองค่ะจะเก่าจะใหม่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ
ให้แววตาฉันเป็นคนอื่น ไม่อยากมองเธอด้วยใจที่ฝื
ได้ผลค่ะเพราะกระแสหน้ากากจิงโจ้ส่งให้ซิงเกิลใหม่ของหนุ่มเป๊กอยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่นไต่อันดับขึ้นชาร์ตเพลงมาฉันบอกว่าเพลงนี้สักพักแล้วอะนะคะไม่เว้นแม้แต่เพลงเก่าเมื่อ สิบสอง ปีก่อนฟังไม่ผิดเมื่อ สิบสอง ปีก่อนไม่มีใครรู้ค่ะเพลงนี้กลับมาติดอันดับไปด้วย ช่วงนั้นแถวแถวเป๊กออฟไอหรือเปล่าถ้าใครยังจำได้นะคะช่วงนี้ประคองเรตติ้งไปก่อนค่ะใช้โซเชียลบ่อยๆนะโพสต์รายงานตัวกับแฟนๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณเป๊กอยู่ในนั้นไปเลยค่ะ
พอมันมีกระแสใช่ไหมครับเขาก็ กลับมาฟังกันมาโหลดอะไรครับเพลงก็จะขึ้นอันดับ หนึ่งอะไรสองอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกโอ้โห ดีใจจังเลยอะไรถ้าเกิดเป็นแฟนๆเราจริงๆเขาก็จะจำแบบ เอ่อ แบบเอกเอ่อเอกลักษณ์ของเราได้แล้วก็พวก เอ่อลูกเอื้อนอะไรเงี้ยครับแบบสไตล์ของเราอะไรเงี้ยครับเราก็แบบโกหกเขาไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็รู้ว่ามีคนแบบติดตามแล้วก็รอคอยเราอยู่แล้วก็อยากจะ ให้เขาแบบ เอ่อหายคิดถึงเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลงลงลงถ้ามีเวลาว่างก็จะไลฟ์ด้วยครับ
ช่วงเวลาหนึ่งมันอาจจะมีหลาย ๆ เรื่องที่ทำให้คน อาจจะลืมมองเขาไป หรือว่าไม่เห็นมันทำให้ไม่เห็นในความสามารถของเขา ในวันนี้เขากลับมาเนี่ยมันความสามารถของเขาเนี่ยมันทำมันกลับมาให้ทุกคนได้เห็นอีกครั้ง คือสิ่งที่หน้ากากจิงโจ้เป็นเนี่ยคือ คือเป๊กผลิตโชคอะค่ะ เราในฐานะแฟนคลับเรารู้เขาแค่ใส่หน้ากากเท่านั้นเอง แต่ว่าทุกอย่างที่แสดงออกมานั่นคือตัวเขา คือเราว่าในกระแสวิจารณ์อะเป๊กเขาโดนมาตลอดอยู่แล้วล่ะค่ะ ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันคงไม่บั่นทอนเขาเท่าไหร่ แต่ว่าการที่มีคนเห็นความสามารถของเขามากขึ้น การรู้จักเขามากขึ้นเนี่ยมันน่าจะแบบเป็นผลดีกับเขา มันน่าจะเป็นกำลังใจในการทำงานของเขาในวันต่อๆไปอะค่ะ
เทคนิคการร้องไหลลื่นอย่างเงี้ยนะคะ หลายคนจำได้ขนาดใส่หน้ากากนะนะคะ แต่ละงานก็เต็มที่ทั้งร้องทั้งเต้นค่ะ นอกจากกำลังใจดีแล้วส่วนหนึ่งเพราะหนุ่มเป๊กดูแลสุขภาพด้วย ก็คือมีโรคประจำตัวทาลัสซีเมียนะคะ หรือว่าโลหิตจางก็ต้องพักผ่อนเยอะๆเนาะซึ่งต้องใส่ใจค่ะ เวลาพักผ่อนอาหารการกินนะคะ ตอนนี้ที่บอกว่าพยายามมากก็คือจัดตารางให้มีวันหยุดมากขึ้น แฟนๆก็ยังไม่ต้องห่วงแม้ตอนนี้จะยังจัดตารางไม่ค่อยได้ก็ตามหนุ่มเป๊กบอกมาอย่างนั้นนะคะ
มีงานทุกวันนะ
ใช่ มีงาน